หมดยุคแล้วครับกับการตอกบัตรและการสแกนนิ้ว ยุคนี้ต้องกล้องอัจฉริยะ AI Camera จาก Hikvision สวัสดีครับ ผมเพชร หลักเพชรเทพวงศ์จากบริษัท Triple E Trading 3E 3นาทีรู้เรื่อง วันนี้เราจะมีเทคโนโลยีที่จะมาแนะนำด้วย AI Camera ที่จะมาทำให้ชีวิตคุณสะดวกสบายขึ้นได้อย่างไร คุณเคยเจอปัญหานี้ไหมครับ การตอกบัตรและไม่ตรงเวลา การถือของพลุงพลัง และยังต้องสแกนนิ้ว แถมเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 คราวนี้เรามารู้จักกับเทคโนโลยี AI Camera ว่ามีการทำงานอย่างไร 1. ลดการสัมผัส บันทึกข้อมูลความปลอดภัย เที่ยงตรงแม่นยำ บริหารจัดการง่าย จดจำและวิเคราะห์ ตรวจสอบได้ง่ายไม่ต้องรื้อค้นเอกสารเป็นกอง ลดการใช้คนเพื่อให้บุคลากรสามารถทำงานอย่างอื่นได้ดีขึ้น ซึ่งในส่วนตัวนี้ครับก็จะเหมาะกับพวกโรงงานลายผลิตที่มีการเข้าออก หรือว่าพื้นที่ควบคุม หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวที่ต้องการความเป็นส่วนตัว หรือว่าแบ่งเป็นแผนกว่าเฉพาะแผนกนี้ต้องการเฉพาะห้องนี้เข้าได้นะ บุคคลนี้เข้าได้นะ หรือแยกเป็นห้องนี้เข้าได้นะ บุคคลนี้เข้าได้นะ ก็สามารถทำได้ครับ ได้ทั้งโรงเรียน ตรวจเช็คนักเรียนเข้าออกว่ามาโรงเรียนไหมไม่มาโรงเรียนไหม สามารถส่งไลน์ไปหาผู้ปกครองได้ครับ อันนี้จะเป็น option เพิ่มเติมครับผมออฟฟิศก็ได้ครับ อย่างเช่น อันนี้ผมว่าเหมาะมากสำหรับฝ่ายบุคคลนะครับ จะลดขั้นตอนในการดูประวัติย้อนหลัง การเข้าออกการทำงานออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ใช้ในส่วนตัวนี้ซอฟต์แวร์ในการจัดการได้เลยครับผม เรายังมีเทคโนโลยีระบบ AI อัจฉริยะอีกมากมายให้ทุกคนได้เรียนรู้กันในรูปแบบธุรกิจ และยังพร้อมให้คำปรึกษาและออกแบบโดยวิศวกรมืออาชีพ 3E 3นาทีรู้เรื่อง อย่าลืมอัปเดตเทคโนโลยีและข้อมูลใหม่ๆ ได้ที่ 3E 3นาทีรู้เรื่อง วันนี้ขอลาไปก่อน และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับทางเราด้วยนะครับ
ถ้าคุณสนใจนำระบบ AI Camera ไปใช้กับธุรกิจของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสำนักงาน โรงงาน ห้างร้าน ทางเรามีสินค้าและทีมงานคุณภาพที่พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำ หากคุณสนใจติดต่อมาที่เราตามช่องทางนี้ได้เลยครับ